ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ กระบะ Isuzu D-Max SLX คันนี้เป็นปี สองพันหก ครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซล คอมมอนเรล เครื่องดีแน่น น้ำไม่ดัน เกียร์ธรรมดา ช่วงล่างดี คัสซีสวยไม่มีผุ ภายในสวยกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก สีสวย แอร์เย็นหน้าหลัง มียางอะไหล่เอกสารครบพร้อมโอน ขายเงินสดเท่านั้นครับ เจ้าของระบุไว้ รถอยู่แถวตลาดพูนทรัพย์ปทุมธานีครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว